สถานีรถไฟเกาะสะบ้า เป็นสถานีหนึ่ง เป็นสถานีตำบลนะครับ อยู่ในอำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เป็นสถานีที่สะอาดสะอ้านมากครับ ตกแต่งบริเวณได้สวยงามมาก มีทั้งไม้ป่า ต้นสะแม ข่อย ผสมผสานกัน ดอกไม้เฟื่องฟ้า รูปทรงสถานี ดูเท่มากครับ ทางนี้ก็ลงทางใต้ไปสุไหงโกลก ทางนี้ก็ขึ้นเหนือไปอำเภอหาดใหญ่ครับ เป็นสถานีเล็กๆ ครับ มีรถจอดวันละสี่ขบวนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อาคารคลาสสิกสวยงาม น่าชื่นชอบตรงนี้ ระฆังแวววับเลย เสียงดังกังวาน จำนวนเที่ยวรถขึ้นล่องวันละสี่ขบวน เริ่มแต่เช้าก็ประมาณเกือบ 8 โมงครับ ใกล้ๆ เคียงกัน นี่ก็ทางเข้า มีเครื่องสแกนเรียบร้อย ครอบครัวเกาะสะบ้ายินดีต้อนรับ ครับทางทิศใต้ อันนี้ก็ จัดสวนได้สวยงามมากครับ ประมาณนี้ครับมาฝากกันสำหรับ พี่น้องที่ชื่นชอบและรักรถไฟทุกท่านครับ ขอบคุณครับที่ ติดตามและ Subscribe ในการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ